สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ เอส ซี จี เมืองทองนะครับ เปิดบ้านไล่ถล่มสุโขทัยไปด้วยสกอร์ขาดลอย สาม ประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขาขึ้นไปอยู่อันดับ สี่ ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ สามหมื่น sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ ใครยังไม่กดช่วยกันกดด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วขอบคุณมากๆ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ครับ อย่างที่บอกครับจะไปคุยในส่วนของควันหลงศึกฟุตบอลไทยลีกในเกมที่ทัพกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองนะครับ เปิด เอส ซี จี Stadium ถล่มเอาชนะค้างคาวไฟสุโขทัยไปแบบขาดลอยนะครับ คือก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็มีมากมายนะครับเพราะทั้งคู่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจที่ดี เมืองทองเนี่ยตั้งแต่กลับมาจากการเลื่อนให้กับโควิด ยังไม่แพ้ใครนะครับและก็ชนะรวด ส่วนสุโขทัยเพิ่งชนะประจวบมาแบบสุดมัน สี่ต่อสาม บาโจ้เนี่ยกดไป สี่ ลูก และเป็นการเก็บชัยชนะในรอบ เจ็ด เกมนะครับ ซึ่งทางฝั่งเมืองทองนะครับ มาริโอ ยูรอฟสกี้เฮดโค้ชจอมแท็กติกนะครับ วันนี้มาในลุคสุด clean นะครับ โคตรเท่จริงๆ สิบเอ็ด ตัวจริงก็มีการ rotation บางตำแหน่งนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นสมพรยศนะ แนวรับพักสุพรส่งดาวรุ่งอย่างบุญทวีเทพวงศ์ลงเล่นเลย ส่วนคนอื่นๆอย่างกองหลังเนี่ยโฮชาคู่สลิงคานแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับ กองกลางเนี่ยฉัตรมงคลวิรเทพแล้วก็ซาดอมีซาเยฟ รวมไปถึงพิชาอุทานะ ขณะที่คู่กองหน้าเนี่ยแดเลกับปรเมศคือมาริโอใช้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับในเกมนี้ถ้าเกิดใครดู shape การเล่นระหว่างเกมนะ จัดคู่หน้าพร้อมเปิดเกมรุก ส่วนสุโขทัยนำมาโดยอิฟสันเมโล และก็จอห์นบาโจรวมถึงจุงเมงโอนะครับสามนักเตะตัวเก่งของพวกเขานะครับ เกมนี้พูดตามตรงเป็นนัดที่เมืองทองเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ชนะสุโขทัยไปขาดลอย สามต่อศูนย์ ลูคัสโฮชา แดเล แล้วก็วงศกรทำคนละลูกนะ แก้แค้นได้สำเร็จนะครับ คือดูเมืองทองเล่นเกมนี้บอกเลยว่าสบายใจครับ ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ในส่วนของเกมรุกเนี่ย เกมนี้ไม่มีพ็อปที่ติดโทษแบนแต่คนอื่นๆก็ทำได้ดีนะครับ แดเลกองหน้าตัวเก่งวันนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีม โอ้โห ถ้าตัดเรื่องจุดโทษไปที่ยิงไม่เข้า แดเลเล่นดีมากๆนะครับ คือเขาขยันจริงๆ วิ่งขึ้นวิ่งลงไม่มีหมด ขณะว่าเตะต่อเนื่องมาตลอดนะครับ แต่แดเลเนี่ยแสดงเห็นว่าถึงแม้อายุจะ สามสิบ กว่าแล้ว แต่ความฟิตเขามีสูงจริงๆนะครับ คือแฟนบอลก็แซวนะครับว่าแดเลเนี่ยไปดื่มน้ำมะพร้าวมาหรือเปล่าถึงได้วิ่งขนาดนี้นะครับก็เป็นมุกที่ฮาๆนะคือเขาลงมาช่วยเกมรับขณะที่เวลาการเล่นเกมลุกเนี่ยแนวรับสุโขทัยก็เอาแดเลไม่อยู่เลยนะครับ ส่วนจุดโทษเนี่ยง่ายๆครับแดเลไม่ชอบฤดูกาลนี้พลาดไปแล้วสามลูกนะในเกมกับโคราชสองลูกแล้วก็เกมกับสุโขทัยอีกหนึ่งประตู แต่แดเลเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่ชอบยิงแบบยากๆนะครับประตูที่เขาทำได้ในเกมนี้มันไม่ง่ายเลยนะครับจังหวะเข้าชาร์จลูกนั้นเนี่ยซึ่งมันก็แสดงเห็นว่าแดเลเขาเป็นกองหน้าที่เข้าชาร์จประตูเก่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงข้อผิดพลาดของแดเลอาจจะเป็นเรื่องของการออกบอลยากไปหน่อยนะครับจังหวะที่ควรให้เขาอาจจะให้ช้าหรือบางทีเก็บบอลไว้กับตัวนานไปหน่อยแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นหมากที่ มาริโอยูรอฟสกี้วางให้แดเลเล่นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเขาค่อนข้างโอเคอย่างมากเกมนี้แสดงเห็นว่าเขาเนี่ยมี passion แล้วก็คอยที่จะบอกนักเตะดาวรุ่งในทีมเมืองทองกระตุ้นอยู่ตลอดนะครับเป็นนักเตะต่างชาติอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเทให้กับทีมเมืองทองเป็นอย่างมากนะสำหรับแดนเลนะครับกองกลางฉัตรมงคลวิรเทพวันนี้เอาชนะกองกลางสุโขทัยหมดจดเลยนะครับฉัตรมงคลเนี่ยเล่นดีมากๆโดยเฉพาะลูกบูครับคือถ้าวันไหนเมืองทองจะเล่นเกมลุกเนี่ยมาริโอเขาจะเลือกใช้ฉัตรมงคลก่อนเพราะเขาเชื่อมเกมค่อนข้างดีแต่ถ้าวันไหนจะเน้นการเล่นแบบรัดกุมเนี่ยเขาจะใช้วัฒนาภายนุ่มลงมาเป็นตัวตัดเกมนะซึ่งฉัตรมงคลพอได้รับโอกาสลงเล่นเมื่อไหร่เนี่ยทำได้ดีตลอดนะครับจนตอนนี้แฟนบอลเมืองทองพูดตามตรงครับอยากให้ทีมเนี่ยซื้อขาดฉัตรมงคลมาอยู่กับทีมถาวรเลยขณะที่แนวรับวันนี้สมพรยศงานเบานะครับก็ออกมาตัดเกมได้ค่อนข้างดูดีก็มีเสียวลูกหนึ่งที่จังหวะลูกยิงของจอห์นบาโจไปฉลับไปชนเสานะครับแล้วก็จังหวะมงคืนหลังของลูคัสโฮชาที่ไปชนเสาแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้มีจังหวะยากๆให้กับสมพรยศโชว์ super save สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากองหลังของเมืองทองในเกมนี้เนี่ยเล่นกันดีมากจัดการบาโจอิฟสันได้อย่างอยู่หมัดนะครับแท็กติกของมาริโอคือประกบสองคนนี้แบบติดตัวตลอดทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมได้ง่ายๆนะครับแล้วก็หายไปจากเกมเลย บุญทวีเทพวงศ์ที่ลงมาเกมแรกผมว่าคนนี้ก็เล่นไม่ตื่นเลยนะครับแล้วก็ดูดีเลยสู้กับบาโจได้ดีนะ ลูคัสโฮชานี่ก็คือเดอะแบกของจริงนะครับเก็บกินหมดครับโยนมาทีไรเนี่ยโฮชาเขามงสกัดได้ตลอดนะแล้วก็เกมนี้เติมขึ้นไปยิงได้ด้วยนะครับเพราะเห็นกองหน้าเมืองทองโอ้โหใช้โอกาสเฟืองเลยขึ้นไปซัดเองและยิงคมจริงๆนะลูคัสโฮชาขณะที่สลิงคานวันนี้ก็โอเคนะครับส่วนวัฒนากรเปิดบอลแม่นจริงนะครับลูกที่เปิดให้แดเลเนี่ยแสดงเห็นว่าเขาเนี่ยฝีเท้าพัฒนาขึ้นตลอดเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นนะโดยรวมแล้วนะครับเป็นวันที่เมืองทองเล่นได้อย่างแข็งแกร่งจริงๆปิดเกมได้แถมยังโชว์การต่อบอลที่เหนือชั้นนะครับจนเป็นที่มาของลูกที่สามจังหวะนี้เนี่ย ต้องบอกว่าได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะเพราะว่าเมืองทองต่อบอลโดยใช้เวลา สองถึงสาม นาทีสุโขทัยไล่บอลแต่ไม่เจอบอลและปิดท้ายด้วยการต่อบอลเข้าทำประตูแบบสวยงามสุพรตบเข้ากลางให้วงศกรยิงนะประตูนี้ถ้าใครสังเกตมาริโอยูรอฟกี้สะใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าทำที่ซ้อมกันมาและสวยจริงๆนะทำให้ตอนนี้เมืองทองนะครับขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วนะตามหลังบุรีรัมย์อันดับสามแต้มเดียวและไม่แพ้ใครมาหกเกมติดต่อกันชนะรวดสามนัดในลีกนะครับถึงจุดนี้ต้องปรบมือให้มาริโอยูรอฟกี้นะครับที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมของเมืองทองไปเลยเป็นเฮดโค้ชที่มีอนาคตไกลแน่นอนครับหลังจบเกมนะครับมาริโอยูรอฟกี้นะครับเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเข้ามารับงานคุมทีมเมืองทองเนี่ยนัดนี้น่าจะเป็นนัดที่นักเตะเมืองทองสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดตลอด เก้าสิบ นาทีเพราะว่าทีมสามารถเล่นเกมรับได้อย่างมีระเบียบวินัยและสามารถทำได้ตามแท็กติกที่วางเอาไว้ และมาริโอยังบอกว่าอย่างที่รู้ว่าเกมนี้เปลี่ยนผู้เล่นถึงสี่ตำแหน่งยกตัวอย่างบุญทวีเทพวงศ์ก็ได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแทนที่ของสุพรซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลผลิตจากอะคาเดมี่ของเมืองทองและเกมนี้เขาก็ทำผลงานได้ดีในการที่จะเล่นเกมรับและนี่ก็เป็นอีกสิ่งที่ยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่เมืองทองกำลังทำอยู่กำลังมาถูกทางแล้วตอนนี้เขาก็บอกนักเตะให้เดินไปข้างหน้าดังนั้นก็ยังต้องทำงานหนักเพราะยังมีเกมหนักๆที่รออยู่ข้างหน้านะครับพอขึ้นมาที่สี่แล้ว ก็มีผู้สื่อข่าวไปถามว่ามาริโอหวังที่จะจบหนึ่งในสี่ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเลยหรือเปล่ามาริโอเขาบอกว่าอย่างที่เคยบอกในหลายๆครั้งการตั้งเป้าหมายโดยเฉพาะในกีฬาฟุตบอลหรือชีวิตมันไม่แน่นอนอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่จะมองตรงหน้านั่นคือแมตช์การแข่งขันนัดต่อนัดที่ทีมจะพยายามพัฒนากันไปเพื่อที่จะเดินไปเก็บสามแต้มในทุกๆเกมที่เหลือ และก็เวลาลงไปเล่นเนี่ยก็จะทำให้นักเตะได้เล่นแบบอิสระมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลแล้วก็จะทำให้นักเตะเมืองทองทุกคนมีฝีเท้าที่พัฒนาขึ้นนะครับอันนี้เป็นคำพูดของมาริโอยูรอฟกี้ตอนนี้หล่อจริงๆนะครับสำหรับโค้ชโอโอ้โหแท็กติกก็ดีแล้วก็ภาพลักษณ์ก็ดีอย่างมากนะครับภาพรวมเมืองทองตอนนี้ดีขึ้นมากๆนะครับซึ่งตอนนี้แฟนบอลกิเลนผยองกำลังแฮปปี้สุดๆนะครับเสียดายที่เข้าไปชมในสนามไม่ได้นะไม่งั้นมันกว่านี้แน่นอนนะครับนัดต่อไปพวกเขาจะบุกไปเยือนสมุทรปราการซิตี้ ผมเชื่อว่าเกมนี้ก็การันตีความมันอีกหนึ่งเกมนะครับขณะที่สุโขทัยกันหน่อยวันนี้เป็นการพ่ายแพ้จริงๆนะครับสถานการณ์ของพวกเขาไม่ค่อยดีและต้องมาลุ้นเหนื่อยกับการหนีตกชั้นผมว่าพวกเขาเนี่ยต้องมีทีเด็ดมากกว่านี้นะครับหากวันไหนบาโจหรืออิฟสันเล่นไม่ออกเนี่ยความอันตรายของสุโขทัยลดลงไปเยอะจริงๆโค้ชอั๋นนะครับต้องไปหาจุดเปลี่ยนให้ได้นะ อ่านี่ก็เป็นควันหลงหลังเกมที่ เอส ซี จี เมืองทองถล่มเอาชนะสุโขทัยไปแบบขาดลอยก็มาคุยกันนะครับแฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะโดยเฉพาะแฟนบอลกิเลนผยองนะครับอ่าไปทิ้งท้ายในคลิปนี้ครับไปเก็บตกเรื่องของทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี กันหน่อยนะครับทีมชื่อดังแห่งภาคตะวันออกนะครับที่เกมล่าสุดเนี่ยน่าเสียดายนะครับบุกไปทำได้เพียงเสมอตราด เอฟ ซี ศูนย์ต่อศูนย์ บอกเลยว่าชลบุรีตอนนี้เสียหายจริงๆนะครับนอกจากจะพลาดสามแต้มแล้วเนี่ยประจวบก็ชนะทำให้ไล่ตามติดชลบุรีมาแล้วคือชลบุรีในช่วงเลกที่สองเนี่ยเห็นได้ชัดว่านักเตะต่างชาติเนี่ยไม่สามารถยกระดับทีมได้ดีเท่าที่ควรเหมือนช่วงเลกแรกนะครับโดยเฉพาะบรรดาตัวลุกเนี่ยที่ยังโชว์ผลงานได้ไม่ดีนะ ขณะที่นักเตะไทยเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ไม่คงเส้นคงวานะครับยกตัวอย่างอย่างเจ้ายะสิทธิโชคพาโสเนี่ยเลกแรกเล่นอยู่กับตราดเล่นดีมากนะครับยิงไกลครึ่งสนามแต่พอมาอยู่กับชลบุรีเหมือนเจ้าตัวจะกดดันและเก่งๆนะครับเล่นยังไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้โค้ชเตี้ยนะครับต้องเรียกโมเมนตัมกลับมาให้ได้นัดต่อไปชลบุรีจะเจอกับ พี ที ประจวบในบ้านตัวเองนัดนี้ชลบุรี เอฟ ซี ต้องชนะให้ได้สถานเดียวห้ามแพ้เด็ดขาดนะครับถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาสถานการณ์ของชลบุรีจะหนักกว่านี้แต่ถ้าชนะชลบุรีจะสบายขึ้นและจะไม่กดดันเท่าไหร่นะครับยังไงซะแฟนบอลชลบุรีก็เอาใจช่วยกันนะครับคือทุกอย่างดีหมดนะครับในส่วนของการจัดการต่างๆภาพลักษณ์ของสโมสรแต่แค่ฟอร์มในสนามตอนนี้ของชลบุรีไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องรีบกลับมาให้ไวเพราะชลบุรีนะครับก็เป็นทีมชื่อดังของฟุตบอลไทยลีกแฟนบอลชลบุรีก็ศรัทธาในทีมอยู่แล้วนะครับก็ดูกันว่าจะเรียกโมเมนตัมกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับสำหรับทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นควันหลงหลังศึกฟุตบอลไทยลีกที่เรามาพูดคุยกันแบบจัดเต็มครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะชอบกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยกับผมต้องพานุวัฒน์กันได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วยกันกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ สามหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ